ครับ วันนี้ก็ปะกับเอกคนมักกิ๋นแหมแล้วนะครับ เมนูวันนี้ก็จะมียำแซลมอนครับ
แซ่บด้วย ยำแซลมอนแซ่บ
แล้วก็ตำกุ้งสด มีผักนะครับ หนึ่งถาด ปูอัด ขนมเส้นครับ มา ตางบ้านมีหยังกิ๋นก็มากิ๋นตวยกั๋นนะครับ มา กำแรก หยอกแซลมอน อ่ะ เนาะ กับหอมป้อม
น้ำลายไหลคักๆ
น้ำห้าต๋ำส้ม อ๋อ เหมาะขนาด ขนมเส้น ต๋ำกุ้งสดแซลมอน
น้ำลายไหลเด้อ
อัลฟาฟา กิ๋นคือพวก กุ้งสดๆ เหมาะ <coughs> ต้นอ่อนผักบุ้ง ปูอัด เหมาะ กับหอมป้อมอ่ะ แซลมอนกุ้งสด เต็มๆ คำ เหมาะ ครบรส เผ็ดส้มหวาน มะเขือเหรอ มะเขือส้ม
เอาไปเลย มาตัวนี้ เอากระเป๋าโน้นอะ กระเป๋ามันรถ
ตำส้ม
กระเป๋าเดินทาง กระเป๋าสะพาย
สมมุติซื้อคนเดียวเนาะ ตัวซื้อ
ซื้อหลายลูกแล้ว
เลมอนหวานๆ
สองลูก ลดหนักกว่า 50% ตอนแรกก็หนุ่มอยู่แล้ว 5 นาทีก็พอจ้ะ กินบ่ได้ อู้ไปก็โอ้ย นี่ก็เห็นนะ โอ้ย อันนี้
มา
ฮะ
มา เจ้าหมูน้ำลายย้อยแล้ว อันคลิปนี้เต้าอี้ก่อนนะครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับผม